สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงนภศรบุญสวน นักเรียนชั้นประถมศึกษา ปีที่ห้าทับหนึ่ง โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทร์ อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี วันนี้จะมาเล่านิทานพื้นบ้านเรื่อง ทำไมช้างจึงตาเล็ก และเสือมีลาย ยังมีเสือตัวหนึ่งดุร้ายมาก ขณะนั้นมันแลเห็นช้างตัวหนึ่ง ยืนอยู่ใต้ต้นไม้มันจึงวางแผนที่จะจับช้างกิน มันจึงเดินตรงไปหาช้างทันที ฝ่ายช้างเมื่อเห็นเสือเดินตรงมาหา มันจึงทำใจดีสู้ แล้วพูดไปว่า สวัสดี เจ้าเสือ เจ้าจะไปไหนหรือ ข้าก็จะมาจับเจ้าไปเป็นอาหารนะสิ และข้าก็จะกินเจ้าเดี๋ยวนี้แหละ ช้าก่อนเจ้าเสือ เจ้าคงไม่รู้ว่าข้าตกเป็นเชลยของเขาอยู่ เจ้าอย่ามาหลอกข้าเสียให้ยากเลย ใครจะกล้าจับเจ้าไปเป็นเชลย นอกจากเสืออย่างข้า ก็มนุษย์นะสิ ขาของข้าถูกล่ามโซ่ เป็นเพราะปัญญาของมนุษย์นั่นเอง ไอ้เจ้าตัวปัญญาของมนุษย์ มันวิเศษแค่ไหน ถ้าข้าเจอ ข้าก็จับมันกินเสียให้หมด ตัวปัญญาก็อยู่ที่ตัวมนุษย์สิ ถ้าเจ้าอยากเห็นก็รีบแก้โซ่ออกสิ และข้าจะพาเจ้าไปดู เสือตรงเข้าไปแก้โซ่ที่ผูกขาช้างออก แล้วทั้งสองก็มุ่งหน้าสู่บ้านมนุษย์ทันที เมื่อถึงบ้านมนุษย์ ช้างก็ตะโกนเรียกมนุษย์ให้ออกมาพบ มนุษย์ไม่ได้ระวังตัวทันใดนั้น เสือก็ตะครุบตัวมนุษย์ไว้ แล้วหันไปพูดกับช้างว่า เจ้าช้างไหนเจ้าว่ามนุษย์มีปัญญาเก่งกล้า ยังไม่ทันได้ต่อสู้ ข้าก็จับมันได้แล้ว และข้าก็จะกินมันเดี๋ยวนี้แหละ มนุษย์เมื่อได้ยินเสือพูด ก็ใช้ปัญญาต่อสู้กับเสือทันที ช้าก่อนเจ้าเสือ ถ้าเจ้ากินข้าตอนนี้ เจ้าก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นตัวปัญญาของข้าเลย ไหนล่ะตัวปัญญาของเจ้า ก่อนตายออกมาอวดข้าหน่อยเป็นไง ได้สิ แต่ตัวปัญญาของข้ามันอยู่ในบ้าน ถ้าเจ้าอยากเห็นต้องปล่อยข้าก่อน ข้าจะไปจูงมันออกมา เสืออยากมากจึงหลงกลปล่อยมนุษย์ไป เมื่อถูกปล่อยเป็นอิสระแล้ว มนุษย์ก็วางแผนจัดการกับเสือทันที ระวังนะเจ้าเสือ ตัวปัญญาของข้ามันตกกระจายง่าย ถ้ามันเห็นเจ้าเข้า มันจะวิ่งหนีเข้าบ้าน และไม่ยอมออกมาอีกเลย แล้วเจ้าจะให้ข้าทำยังไง รีบบอกมาเลย ไม่ยาก เจ้าไม้ข้าจับมัดไว้กับต้นไม้เสียก็สิ้นเรื่องตกลงไหมล่ะ งั้นข้าตกลง มนุษย์จับเสือมัดไว้กับต้นไม้ แล้วเดินเข้าบ้านไป และออกมาพร้อมกับหวายในมือ เสือเห็นจึงถามว่า ไหนล่ะตัวปัญญาของเจ้า ไม่เห็นออกมาให้ข้าดู หรือว่าเจ้ากลัวข้าจะแย่งตัวปัญญาไปหรือ นี่แหละตัวปัญญาของข้า ไอ้นั่นมันหวายจะเป็นตัวปัญญาได้หรือ เจ้าอย่ามาหลอกข้าเสียยากเลย นี่แหละตัวปัญญาของข้า ไอ้เสือหน้าโง่ เจ้ามันอวดเก่งนัก ข้าจะสั่งสอนให้เจ้ารู้สำนึกเสียบ้าง พอมนุษย์พูดขาดคำ ก็หวดเสือด้วยหวายนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อช้างเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ก็หัวเราะชอบใจ ช้างหัวเราะจนน้ำตาไหลอาบแก้ม ดวงตาของมันจึงเล็กลงเล็กลง เหลือเท่าที่เห็นจนถึงทุกวันนี้ เสือเมื่อถูกโบยด้วยหวาย ตัวของมันจึงมีแผลเป็น และกลายเป็นลายให้เห็นมาจนถึงทุกวันนี้ คติเตือนใจจากนิทาน อย่าทะนงหลงว่าเราเก่งกว่าคนอื่น เพราะอาจมีคนอื่นที่เก่งกว่าเราก็ได้ ดิฉันขอจบการนำเสนอนิทานไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ